พามาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวรถมาแล้ว ฝน <laughs> พามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวสองไฮ่นั่นรถ รถเกี่ยวข้าวก็มาแล้วนั่น นี่สิพาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว ย่างเลาะเบิ่งข้าวกันเนาะ งามบ่ งามบ่พี่น้อง โอ้ สวยมากสวยมากสวยมาก พูนรถคันหนึ่งอยู่พุ่นอยู่เทิง มีรถสองคัน แต่ว่าขากระสอบอยู่กระสอบบ่ทันมา รถคันนี้กำลังขึ้นไป รถกำลังขึ้นไป รถคันหนึ่งขึ้นไปก่อนอยู่พูนมีรถสองคันรถเกี่ยว คนเอากระสอบมาว่าท่านมาอยู่พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็ เริ่ม เริ่มแก่แล้วนี่ ตัวแก่ก็แก่ตัวบ่ทันแก่ก็มีเขามันคือเป็นแนวนี้แหละพี่น้อง มันเป็นเขาตาย มันเป็นเขาหมากบ่เต็ม มันเป็นเขาตายนี่เขา คือเอิ้นว่าเขาตายพ่ายบ่บ่แม่น เขาอิหยังก็ เขาหมากบ่เต็ม พูนหม่องเกี่ยว <laughs> หม่องสีเกี่ยวอยู่ทั้งเทิงเห็นบ่เหลืองๆ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเนาะ รถขึ้นไปหอดแล้ว รถไปหอดแล้ว มาเบิ่งหน้ายามนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตะมวนเด้ เขียวชอุ่มไปหมดเลย ย่างนำก้นรถ <laughs> ย่างนำก้นรถขึ้นไปหาหม่องเกี่ยวข้าว แนมลงไปทางนี้ก็เขียวชอุ่มไปหมดพี่น้อง <laughs> เจ้าของรถเพิ่นรถเจ้าของรถเพิ่นมาหั่น พูน เป็นเรื่องลงไปงาม ถ้ายามข้าวสุก เต็มๆเนาะอู้ยงามแนมไปทางไหนก็เหลือง ตอนนี้ก็แนมไปทางใดก็เขียวไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> สวยงามมาก เสียงรถเพิ่นถอย ย่างขึ้นไปเบิ่งปะ ย่างไปเบิ่งหมองหมองหมองสิเกี่ยว ย่างไปเบิ่งหมองสิเกี่ยว น้ำก็ยังไหลอยู่ แต่ว่าน้ำหลาย งามหลาย โอ้ยโดดลงไปนี่ท่วมหัวเลยนี่ปลาเขา น้ำก็ยังไหลเต็มอยู่ นี่มาแล้วมาฮอดแล้ว ลมคัก พุ่น <laughs> หมุนโอ้เพิ่นหมุนไปน้ำขางคันแท้ เพิ่นหมุนไปน้ำขางคันแท้เลยคือคือเขาออกจากขางคันแท้ ย่างไปนี่ปะ ย่างเลาะเบิ่งทางนี้ ทากระสอบอยู่ ทาต้นเขาแห้งน้ำต้นเขามันยังเปียก อู้มันคือมีน้ำอยู่ล่ะ ก็เป็น ฮวงเขามันเป็นฮวงเขาบ่สมบูรณ์ นี่มันเป็นจั่งซี้นี่ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ตัวนี้ฮวงเพิ่น เพิ่นคือเขาออกจากคันแท้ นี่ซุ่มนี่ซุ่มเพิ่นตาย ซุ่มเพิ่นซุ่มเพิ่นยุบตายเนาะ เคยเคยเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ซุ่มเพิ่นยุบตายนี่เพิ่นก็ พยายามฟื้นโตขึ้นของเพิ่นอยู่เด้ เต็ม <laughs> ย่างขึ้นไปเถียงเนาะพี่น้อง ขึ้นไปเถียงหาลุงก่อน ไปเถียงนาหาลุงลุงเลยอยู่เถียง ลุงเลยอยู่เถียง คุณรถโอ้ยทั้งเทิงเพิ่นก็มีรถเกี่ยวอยู่ตัวเพิ่นพูนทั้งเทิงรถไถบ่ โอ้รถไถ รถเกี่ยว สองคัน ทา ทากระสอบ นี่พี่น้องเบิ่งติละเบิ่งห่วงเขา มันเป็นห่วงมันเป็นจังไดนี่ มันเป็นห่วงเขาบ่สมบูรณ์ เป็นห่วงเขาบ่สมบูรณ์นะ นี่ เป็นห่วงเขาบ่สมบูรณ์เนี่ยได้ดอกพูนะ เป็นมันเป็นแบบ หมากบ่ตึงมันเป็นหมากบ่ตึง เสียงรถมาแล้ว เสียงรถตาแล้วเอากระสอบมาแล้ว ตาแล้วเอากระสอบมาแล้วคุณรถ รถตาแล้วมาคุณ เอากระสอบออกมาเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่า เบิ่งตีล่ะ มันเป็นจังไดนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เม็ดเขามันเป็นมันเม็ดเขาบ่สมบูรณ์ นะ อืม เม็ดเขาบ่สมบูรณ์เนาะ พูนะ เป็นหมดเลยแถวนี้ แม่นไปเบิดเลยเป็นคือกัน เป็นไปหมดไห้เลยล่ะนะ พุ่น พุ่นรถตาแล้วเอากระสอบมา เอากระสอบมาใส่เขา หม่องนี้เพิ่น หม่องนี้เพิ่นเป็นจั่งซี้ เป็นหม่องเพิ่นตายหม่องเพิ่นไอ้เป็นโรคหม่องเพิ่นเป็นโรค เพิ่นก็บ่มีบ่มีห่วง นะเนาะ ยังเปียกอยู่ต้นเขายังเปียกอยู่ ลมเมิดลมเมิดลมเมิด ลมเมิดลมเมิด ดอกทำไมธรรมชาติสวยงามมาก ตาเรามาหอดแล้ว <laughs> ตาเรามาหอดแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้กันเนาะพี่น้องจ้า